สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับสำหรับจำหน่ายอุปกรณ์ฮูลาฮูปนะครับเพื่อนๆครับ ก็ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปวิดีโอออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ทริคเทคนิคมีมากมายในการประดิษฐ์ ดี ไอ วาย hula hoop นะครับ ก็สนใจก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ ยินดีให้คำแนะนำและบริการเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ เอาเราไปทำ อี พี ที่หก กันได้เลยครับ อี พี ที่หกนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับในการทำฮูลาฮูปจัมโบ้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ดูครับ ยี่สิบ มิล ตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ มิลได้นะครับ เอาเราไปทำกันเลยครับจะเอาลายเสือนะครับ วันนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะ ดี ไอ วาย ฮูลาฮูปวงเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้มันอ้วนขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันเบาขึ้น แล้วก็มันผอม มันผอมนะครับ ก็ติดต่อทางเราได้เลยนะครับ จำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูลาฮูปครบวงจรเลยนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปนะครับ มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ทางเราก็จะบอกแนะนำวิธีในการพันนะครับ ยังไงให้มันสวยนะครับ ให้มันนุ่มนะครับ แล้วก็จะมีเป็นวิดีโอสอนที่ไม่ใช่คลิปนะครับ เป็นวิดีโอสอน ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับ กักตัวกัน ออกกำลังกายลดพุงกันนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับเพื่อนๆโฟมพันฮูลาฮูปของเรานี่มันก็จะมีหนา ห้า มิลนะครับ หนึ่งชุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งชุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนา ห้า มิล ชุดหนึ่งมี แปด เส้น เส้นหนึ่งความยาว หนึ่งเมตรยี่สิบ นะครับ มันก็จะใช้ได้ ส่วนหนา สิบ มิลนะครับ โฟมหนา สิบ มิล ก็จะอยู่ชุดที่ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่แพงเลย งบหลักร้อยนะครับ ถ้าเราไปสั่งใหม่นะครับ เป็นพันเลยนะครับ ประหยัดได้ สี่เท่าห้าเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็เน้นการลงมือทำ ทำให้มันเป็น พันผ้าเป็นนะครับ จบเลยนะครับ ฮูลาฮูปสามารถสร้างอาชีพได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ สิ่งที่จะได้ไปไม่ใช่แค่อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ แต่มันคือความรู้วิชาชีพนะครับ เพื่อนๆครับ เราสามารถเราแค่ซื้อแค่วงเดียวนะครับ หรือไม่ก็ลองประดิษฐ์ดูสักวงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงมันเล่นได้ไหมนะครับ ซื้อสมมติว่าเราซื้อมาแค่วงเดียวมันผอมนะครับ มันผอมเราอยากได้อ้วนๆนะครับ ก็นี่แหละครับ เรามีจำหน่ายโฟมนะครับ ก็มีคนก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ว่าโฟมตัวนี้มันยุบไหม มันไม่ยุบนะครับ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น สิบปีก็สิบปีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สิบปีก็สิบปี เล่นไปเล่นมามันชำรุดมันถลอกปอกเปิก ถ้าเราทำตรงนี้เป็นนะครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่รอบตัวหลักสิบหลักร้อย หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ มัน มัน มันไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วเราทำเป็นเนี่ย มันก็สามารถบอกต่อๆได้นะครับว่า อ๋อ มันทำอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ลืมไกลนะครับ <laughs> ครับผม รอบวงเสร็จปุ๊บ กรรไกรตัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟมเป็นผ้านะครับ ทางเราก็มีแบ่ง ให้นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม เป็นผ้า ผ้านี่นะครับ หนึ่งม้วนร้อยแปดสิบบาท ผ้าหนึ่งม้วนร้อยแปดสิบบาท ยาวห้าสิบสี่เมตร เพื่อนๆก็คงจะ เอาไม่ถึง เราก็จะมีแบ่งให้นะครับ เมตรละสิบบาท นะครับ ก็ สั่งทีเดียวจบเลย มีทั้งโฟม มีทั้ง ฟิล์ม มีทั้งผ้านะครับ ผ้าม้วนหนึ่งเนี่ย ใช้ แปด เมตร นะครับ แต่สำหรับฮูลาฮูปจัมโบ้นะครับ เพื่อนๆครับสำหรับฮูลาฮูปจัมโบ้ ตัวนี้นะครับ กว้างหนึ่งเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางนี้กว้างหนึ่งเมตร นะครับ ใช้ผ้าอยู่ประมาณ ไม่ได้ประมาณเลยแปดเมตรอะนะครับ เพราะว่าวัดให้ลูกค้าไป เรื่อยๆอยู่ นะครับ เพราะว่า ซื้อขอแบ่งได้ไหมนะครับ ผ้ามันเยอะไป มัน มันใช้ไม่หมดหรอก เขาไปทำอันเดียวนะครับ แต่บางคนก็สั่งเป็นม้วนไปเลย บาง บางลูกค้าบางท่านนะครับ ก็สั่งเป็นม้วนไป แล้วก็จัดให้ นะครับ พัน แล้วก็บางคนบางลูกค้าบางท่านนะครับ อยากจะได้หลายลายเราก็แบ่งไป นะครับ อยากจะได้หลายๆลาย ถ้าเกิดซื้อม้วนเดียวก็ได้เป็นลายเดียวประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถแบ่ง ให้เพื่อนๆได้นะครับ เมตรละสิบบาท ก็ ขั้นตอนนี้พันผ้าเสร็จเรียบร้อยก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากเพจเราด้วยนะครับ จำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูลาฮูป ทุกชิ้น นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและก็ให้บริการเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ความรัก ไม่ได้ทำให้คนตาบอด แต่คนต่างหากที่ใจบอด เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ